น่าจะมีรากนะครับเนี่ย ผมว่าน่าจะติดนะครับโอ้ยดูดิสวยครับมีหญ้าอีกหนึ่งต้นครับ เดี๋ยวนะ ผมขอลองจับก่อนนะครับ โหแน่นครับ ผมว่ายังไม่แกะดีกว่าให้เขาโตนี้ดีกว่าครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาชำกันนะฮะผมว่าวิธีนี้น่าจะรอด โอเคครับเก็บไว้ก่อนดีกว่าครับปิดฝาไว้ก่อน สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาชำหน่อ Coryphantha กันนะครับ เป็นช้างด่างเหลืองนะครับ คือ เรามีแม่พันธุ์แต่ว่าเขาเป็นราสนิมครับ เราก็เลยต้องเด็ดหน่อเขาออกมาก่อนนะครับแล้วก็รักษาแม่เขานี่ฮะ ส่วนหน่อก็แบบโดนราสนิมเยอะเหมือนกันครับไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ทางเราไม่ค่อย ได้ดูแลครับช่วงที่ผ่านมาหน้าฝน ราเพียบเลยครับ เราจะลองรักษาแล้วก็ลองชำหน่อกันดูนะครับเพราะว่า มือใหม่เหมือนกันครับ นี่ฮะแม่พันธุ์ของเรา แต่เราเคยชำไว้หน่อนึงครับไม่รู้จะติดหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะเปิดไปดูพร้อมกันด้วยนะครับ อยู่ในนี้ครับ เป็นกำลังใจให้ทางสวนเราด้วยนะครับเพราะสวนเราไม่ค่อยถนัดครับนี่ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เราลุ้นไปด้วยกันครับผม ลองหยิบมาเลยครับ หยิบมาเลย อันนี้คือเราลองชำนะฮะจากที่เราสอบถาม ผู้รู้ในกลุ่มมาครับโอ้โหนี่ครับ นี่ครับ โอ้โหผมว่าน่าจะมีรากนะครับเนี่ย ผมว่าน่าจะติดนะครับโอ้ยดูดิสวยครับมีหญ้าอีกหนึ่งต้นครับ เดี๋ยวนะ ผมขอลองจับก่อนนะครับ โหแน่นครับ ผมว่ายังไม่แกะดีกว่าให้เขาโตนี้ดีกว่าครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาชำกันนะฮะผมว่าวิธีนี้น่าจะรอด โอเคครับเก็บไว้ก่อนดีกว่าครับปิดฝาไว้ก่อน ให้เขาโตอีกนิดครับรอดแล้วครับผม แมวหญ้าปล่อยเป็นเพื่อนเข้าไปครับ ปิดเลย มาครับต่อไป เรามาลุ้นต้นนี้กันครับเพราะว่า หน่อของเขา เป็นโรคนะครับเดี๋ยวเราจะพ่นยากันราให้เขาด้วย มาเป็นกำลังใจให้เรานะครับมาครับจากนั้นเราก็ นี่นะครับคราวนี้เรามีจำนวนเยอะแล้วก็ใช้กระถางใหญ่กว่าเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็สูตรของเราที่เราชำแล้วรอด อย่างนี้นะครับก็คือปุ๋ยมะพร้าวสับข้างล่างครับ ตักดินมาเลย ดินก็จะเป็นของทางสวนเรานะครับที่เรา ถ่ายคลิปไว้ให้ดูแล้วนะครับ ใครยังไม่เคยกดดูก็กดได้ครับข้อที่1ข้อก่อนครับ แล้วก็ไม้ปาดครับผม นี่ครับ เป็นวิธีการชำหน่อที่เรา ลองแล้วเมื่อกี้ได้ผลนะครับ โอเค มาครับ เดี๋ยวเราทำ2กระถางเลยครับแต่เราจะได้ชำทีเดียวเลย คือต้นที่รอดเนี่ยครับเนี่ย เขาไม่เป็นราสนิมนะครับ ก็เลยลากมาด้วยมาง่ายด้วยครับ แต่อันเนี้ยครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าครับ เราถอด เราเด็ดหน่อไว้ประมาณ2อาทิตย์แล้วนะครับเพื่อว่าให้หน่อเขาแห้งครับ จะได้ลดอัตราการเน่าลงไปครับ มาครับมาลุ้นกันครับ ต่อไปก็ต้องมีถุงนิ้วนะครับเพราะว่านี่ฮะถุงนิ้วครับ นี่ครับถุงนิ้วเพราะว่าเขาเป็นโรคนะครับเราก็ต้อง save ตัวเราด้วยครับ เริ่มวางเลยเราหยิบวางไปได้เลยครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวทำแบบง่ายๆเราเทเลยครับจะได้หยิบง่ายๆนี่ครับ นี่ครับเทออกมาอย่างนี้เลยนะครับนี่ฮะ เป็นโรคนะครับ ราสนิมเดี๋ยวเราจะรักษาไปด้วยแล้วก็ชำไปด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันในคลิปหน้าครับว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ วางไปเลยครับนี่ครับ นี่ครับ วางไปเลยต้นนั้นไม่รอดแล้วมั้งออกเลยต้นนั้นน่ะเน่าละ วางเลยครับ เป็นกำลังใจให้ทางสวนเราด้วยนะครับ เพราะว่าทางสวนเราก็ใหม่มากครับกับ Coryphantha elephantidens นะครับ ถ้าใครมีคำแนะนำ หรือว่าเคยชำเคยรักษาวิธีการเลี้ยงไงก็ แนะนำในคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ทางร้านรับฟังนะครับ ตอนนี้เราขออนุญาต ชำก่อนเผื่อเขาจะรอดนะครับ ชำไปเลยครับ นี่ครับ เพราะว่าทุกทีเราจะชำแต่ต้นช้างเขียวนะครับที่เป็นพวกไททันพวก คันชิคือลากเข้ามาอยู่แล้วครับแต่พอเป็นต้นด่างนี่เราใหม่มากครับ เรียนรู้ไปพร้อมกันครับผม นะครับ นี่ครับ แต่เราเคยทดลองไปอย่างที่เปิดไปต้นคลิปนะครับก็คือลากมาครับ นี่ครับ โอเคเราจะวางไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันตอนที่เราวางเสร็จแล้วนะครับผม นี่ครับหลังจากเรา ชำไว้แล้วนะครับเราก็จะ มาโรยหินครับนี่ครับได้3พอตนะครับ เราก็จะโรยหินเลยครับ มาทางนี้ครับผมนี่ครับ ก็ อย่างที่เราทำไว้ตอนต้นแรกนะครับเราก็บังๆเขาไว้ครับ รักษาความชื้นครับ จากต้นที่เราทดลองเขารากมาแล้วครับพวกนี้ จะรักษาไปด้วยแล้วก็ชำไปด้วยครับ มาครับ เดี๋ยวเราจะจัดอีกทีนะครับเราโรยไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไม้ดันๆให้หัวเขาขึ้นมาครับ โอเค นี่อันนึง เดี๋ยวนะครับ โรยไปเลยครับนี่ฮะ ใช้หินอะไรก็ได้นะครับหินโรยหน้าทั่วไปครับนี่ครับ ไม่รู้ว่าจะ หมูหรือจาครับจะรอดหรือเปล่าจะมีรากมาหรือเปล่าครับลุ้นกันไปครับคลิปหน้านะฮะ แล้วเราจะถ่ายให้ดูแล้วก็ลุ้นไปพร้อมกันครับ นี่ครับ ได้มาแล้ว3พอต โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ครับมาเลยเดี๋ยวเราก็จะ จัดต้นให้เขาตรงหน่อยนะครับเผื่อรากเขาออกก็จะได้แบบ พุ่งขึ้นมาเลยครับนี่ เห็นไหมฮะจะได้ไม่ต้องไปเบียดกันครับเราก็ประคองแล้วก็ จัดนิดหน่อยครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับนี่ครับ ถ้าได้ก็แฟนเพจก็จะได้นำไปปรับปรุงใช้กันได้ครับลดเลยครับเราก็จะลดไปเลย นี่ฮะเราผสมไว้แล้วนะครับ ลดไปเลยครับ เทลงมาเลยเทมาเยอะๆพอมาอีกอันนึงครับ นี่ครับ พอครับระวังนะครับขั้นตอนนี้มีเชื้อ มียากันลาเราต้องระวัง โอเค พอนะครับพอครับ เห็นไหมฮะก็จะเป็น อ๋อแล้วก็จะมียาน้ำยาเลี้ยงรากด้วยนะครับใส่ลงไปนิดนึงโอเคครับผมที่เราผสมไปนะฮะ มียากันลาเชจอยนะครับแล้วก็มีน้ำยาเลี้ยงรากนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องเอามาใส่ถุงครับ แต่ขั้นตอนการใส่ถุงนี่เดี๋ยวเราต้องใส่ถุงมือด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นยากันลาไปแล้ว เดี๋ยวเราจะทำให้ดูครับ ใส่ถุงนะครับ ขั้นตอนการใส่ถุงนี้เราต้องใส่ถุงมือด้วยนะครับเพราะว่าเขามี ยากันราลงไปแล้วนะครับก็เซฟ ใส่ถุงมือที่เราต้องการหยิบนะฮะ ปึ๊บแล้วก็มัดเลยครับอบเลยครับ หลักการก็จะคล้ายกับ แบบนี้นะครับ แต่ว่ามันเยอะครับเราก็เลย ใส่ถุงเลยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับอีก1 เดือนเราจะมาเปิดไปพร้อมกันครับ ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันไว้นะครับกด Subscribe ครับ แล้วยังไง เรามาลุ้นกันไป ด้วยกันครับว่าเขาจะมีรากแล้วก็ ราสนิมเขาจะหายหรือเปล่านะครับ วันนี้ ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับผม